รอนาขอบคุณ
สาดกันมันยันวาง
ปาล์มขอบคุณน้องใหม่ขอบคุณ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
อย่างอ่านคืออ่านยากแต่ไอซี่ขอบคุณน้องสุทธิดา ขอบคุณชาตรี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่นะคะที่อ่านออกขอบคุณที่ช่วยติดตาม มา มึงลาบอยู่ใส่
ความเชื่อใจนั้น
ที่บอกก่อนคิดฮอด
ราคาแพง
ลูกลาบนะ คือกันครับอย่างกูมาเนี่ยพิมพ์อยู่มันคือ ห้าลาบ มึงบังสตรีมเนี่ยนี่
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
บักห้าลาบมันซ่อม
หินอันดูรา
เดี๋ยวคนสวยบักลาบมันซ่อมเด้อระวังเด้อ ดูหมดนั่น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใส่มึง ประกบ บักเขียดตะปาด โดดเข้าไปตบหูมันนี่นะออกมา
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
มีแต่คนซ้อมอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ อย่างยคนสวยแล้ววาอย่างเมื่อกี้นะ แอดเพื่อนได้แล้วนะคะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บ้าเจ้ายิงจะข่อยยคนสวย อันดับแรกก็ต้องออกน้ำแข็งก่อนเลย อีพวกนี้อันตราย พญาคาราเดชจะให้เสียชื่อเสียงเด้อพญาคาราเดช
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ปักลาบไปใส่นี่ นั่นดิบอกว่าขาดคำ
First blood.
เลือด เลือดใส่ต่อ
ป้อมเลนมังกรของเรา
อย่าคนสวยเลือด
ถูกโจมตี
ใส่อีปอบอีต่อ
An enemy has been defeated.
เออ ใส่ต่อ
An ally has been defeated.
นี่
An enemy has been defeated.
นี่เอาฝ่าบาทมันเดี๋ยวคนสวยมาเดี๋ยวคนสวยมา ต่ำมันขึ้นฟ้ากันเดี๋ยวตัวเดียวนี่ โป๊ะฟิก ตอกมันแน่ตอกมันแน่
An ally has been defeated.
ตอกมันแน่ตอกมันแน่
An ally has been
ผลไม้พิเศษ
โอ้เราก็จะ
defeated.
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ดีด้วยกัน พยาคาราเดชไป
หินอันดูรา
เด็ดเด็ดเงามัน ไป
ออก
แตก แปะ
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ไปถึงจอง มันซ้อมแมปอะทุกคนมันซ้อมแมปนะพวกเราต้องเล่นกันแบบเดินอย่าอยู่กับที่นะกูต้องเอาใส่อีโมด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันตรายอันตรายวนหายมันซ้อมแมปมันซ้อมแมป
Enemy has been defeated.
จะเอาอะไรมาใส่ดีเนี่ย ซ้อมแมป ซ้อมแมปมันซ้อมแมป
ออก
ต้อง แอค
You have defeated an enemy.
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันซ้อมแมปเราไม่ได้ไม่ได้ รูปภาพ
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขึ้นบนดิเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นบนไปทำไม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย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 พี่อัครเดชเฮ้ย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 
ผลไม้พิเศษที่หา ได้
Your team has destroyed a tower.
มาลงหลุมมาเบิดแล้วมาลงหลุมมาเบิดแล้ว สวยยาคนสวย ไปบักลาบักลามาอย่าคนสวย
An ally has been defeated.
ความ เชื่อใจนั้น ราคาแพง
พญาคารเดชป้อมบนเลยพญาคารเดช
ทุกสิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
ว้าย
Team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
แตก
You have been defeated.
แบบ เฮ้ย กูได้น้ำแข็งแล้วมึงมาโลด
ทุกคน
เกียรติปาด
ล้วนมีจุดอ่อน
เติมเลือดก่อน แนมไม่เห็นแมปเลย อุ้ยยายคนสวยอย่าลงล่างสิยายคนสวยมันเต็มเลย
ผลไม้พิเศษ ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
อะไรเต็ม
หินอันดูรา
ยายคนสวยอย่าลงล่างสิ ยายคนสวยระวังอย่ามากลางยายคนสวย
ความเชื่อใจ
ประกบดาบ
แน่
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
น้ำ แข็งมันเลิศอย่างนี้เหรอวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หากเป็นศัตรูแล้ว
น้ำแข็งมันโหดอย่างนี้เหรอวะเฮ้
ก็จะเป็นศัตรูตลอด
Your team has destroyed a tower.
ย น้ำแข็งอะ
Your tower has been destroyed.
ลาบอยู่ไหนวะแทงป้อมไปเลยแทงป้อมไปเลยลงมา
Has destroyed a tower.
เดี๋ยวคนสวยซอยป้อมอยู่ มาซอยป้อม เลยบักลาบมันไม่ได้หรอก
Your team has destroyed a tower.
สำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ซอย เนี่ยซอยป้อมเลย ซอยป้อม
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ต่อสู้ของตัวเอง
I am the